สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ติดตามช่อง วอยี่ห้าปิดตาพังพระกาฬนะครับ มาพบกันกับสถานที่แล้วก็สิ่งที่ น่ารู้นะครับ ภายในสนามบินสุวรรณภูมิที่ผมได้เคยแนะนำไว้คลิปก่อนๆนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่ผมได้บอกแล้วก็ค้างไว้อีกสถานที่หนึ่งคือเป็นที่ให้ผู้โดยสารมาดูเครื่องบินนะครับ บริเวณดูเครื่องบิน และภาพที่เห็นตอนแรกคือยักษ์ตนหนึ่งที่สีแดงๆนะครับ ชื่อว่าสหัสเดชะนะครับ ถ้าผมนับไม่ผิด ก็คือสหัสเดชะแล้วก็อินทรชิตนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้ แล้วก็จะมีอีกตนหนึ่งคือตนนี้ และอีกตนนี้ และก็ตรงนั้นถัดไปสีเขียวๆอีกนะครับ ยาวเลยนะครับ ถึงนู่น อันนี้คืออาคารผู้โดยสารชั้นสี่ ส่วนที่เห็นเป็นเจดีย์ตรงนู้น ที่ผมบอกว่าเป็นเจดีย์ที่ผมถ่ายให้ดูตรงโซนสองนะครับ คือผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ ตรงนั้นจะเรียกว่าเจดีย์ที่มีชื่อว่าบุษบก คือที่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ส่วน ที่ผมค้างไว้ ก็จะเป็น บริเวณดูเครื่องบิน ตามกันมาครับ จำไว้นะครับ ยักษ์ รูปปั้นยักษ์ในสนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าผมนับไม่ผิดก็ จะอยู่ที่ สิบ สองตนนะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของ โรคโควิดนะครับ ทางที่ผมขึ้นมาปกติบันไดเลื่อนมันจะ วิ่งนะครับแต่ตอนนี้ ดึกแล้ว เขาก็ปิดไว้นะครับ อันนี้คือ พื้นที่ ในส่วนของ อ่า โซนของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับ จะมี ประตูทางเข้า ตั้งแต่หมายเลข หนึ่ง คือทางด้านโน้น และมาถึง ด้านที่ ผมเดินเข้ามาในคลิปก่อนคือประตูเก้านะครับ มันจะถึงประตูที่สิบนะครับอยู่ถัดกันไปแต่ตอนนี้เปิดที่ประตูเก้าที่มารับสติกเกอร์เพื่อ เข้าสู่ อาคาร ผู้โดยสาร ชั้นในนะครับคือจุด ซื้อบัตร แต่ละสายการบิน นะครับ ซื้อบัตรเช็คอินบัตรที่นั่งนะครับ แล้วก็ ไป โหลดกระเป๋าในส่วนที่มี กระเป๋าที่กระเป๋าผู้โดยสารที่เป็นกระเป๋าสัมภาระที่ใหญ่ เกินขนาดนะครับก็จะโหลด ในส่วนตรงนี้ ก็จะมองเห็นสนามบิน หรือเครื่องบินที่จอดในหลุมจอดนะครับ อันนี้คือจุดชมวิวเครื่องบิน อาจจะมองไม่ชัดเพราะว่าดึก เขาจะปิดไฟไว้ จะเปิดเฉพาะจุดบางจุดนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ผมก็จะไปเดินให้ดูรูปปั้นยักษ์ที่ค้างไว้ตั้งแต่ยักษ์ตนที่มีหน้าสีม่วงๆแล้วก็มาต่อด้วยรูปนี้นะครับ ผมน่าจะถึงน่าจะต่อเนื่องได้อีกประมาณสักหกตนนะครับ ถ้าติดตามคลิปไว้ต่อเนื่องก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันนะครับ เห็นไหมครับ ประตูเก้าคือในช่วงนี้แล้วก็ประตูที่สิบถัดไป เมื่อกี้เดินเข้ามาทางนี้ เจอยักษ์ตนแรก สีแดงชื่อว่าสหัสเดชะ ต่อมาด้วยอินทรชิต ที่เหลือที่ค้างไว้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ คือรูปปั้นยักษ์ตนนี้นะครับ ต่อไปคลิปหน้านะครับ เริ่มจากคลิปหน้าเลยนะครับ เป็นตัวนี้ โอเคครับผม